ครับสวัสดีนะครับพี่น้องพบศิษยาภิบาลนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 24 พฤษภาคมนะครับก็ พระธรรมที่มาถึงพวกเราอยู่ในโยชูวาบทที่ 8 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 29 ผมก็อธิษฐานขอพระเจ้า ได้โปรดเปิดตาใจ ของเราให้เราเข้าใจคำสอนจากพระคัมภีร์วันนี้ที่เราได้อ่าน ได้เรียนรู้ ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าสงครามเมืองอายครั้งที่2เท้าความกลับไปในบทที่ 7 เมื่อวานอิสราเอลทำบาปทำให้เขาเองพ่ายแพ้ เราได้เรียนรู้ในที่นี้นะครับความบาป ทำให้เราเองแพ้ศัตรูของเรา ทำให้เราเองไม่มีกำลังที่จะชนะ การทดลอง และแม้กระทั่งบางครั้งชนะชีวิตเก่าของพวกเรา และอื่นๆเป็นตัวขัดขวางพระพรของพระเจ้าตราบใดที่เราได้กระทำบาปและเก็บซ่อนบาปนั้นไว้ เราลองคิดดูนะครับ เมืองอายเมืองเล็กนิดเดียว แต่เมืองเยริโคเป็นเมืองที่ใหญ่เขาชนะ เพราะพระเจ้าอยู่กับเขา แต่ว่าเมืองอาย เขากลับพ่ายแพ้ นะครับทั้งนี้ก็เพราะ ความบาป ถ้าเรายังเก็บบาปไว้พระเจ้าไม่ได้อยู่กับเรา พระเจ้าไม่ได้ช่วยเราในการทำสงครามในการดำเนินชีวิตของพวกเรา เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตของพวกเรา หรือมีชัยชนะดำเนินชีวิตอย่างชัยชนะนั้น ไม่ใช่ที่จะทำได้ แล้วข้อคิดที่เราได้เห็นนี่คืออิสราเอลเริ่มกำจัดบาปเรื่องอาคาร ตามที่เราได้เรียนรู้ในเมื่อวานที่ผ่านมา หลังจากที่เขาได้ จัดการเรื่องบาปแล้ว ลงโทษอาคารแล้ว พระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับเขาและเขาก็พบกับชัยชนะ เราได้เห็นข้อคิดทั้งหมด5ข้อคิดด้วยกันเมื่อพระเจ้า กลับมา อยู่กับอิสราเอล บาปเป็นตัวที่ขวางกั้นเรา กับพระเจ้า แต่เมื่อเรากำจัดบาปเราสารภาพบาป พระเจ้าก็กลับมาเมื่อพระเจ้ากลับมานั้นพระองค์ได้ทรงกระทำ5ประการด้วยกัน เพื่อช่วยเรา ในการที่จะมีชัยชนะ1พระเจ้าหนุนใจ อยู่ในข้อที่1อย่ากลัวหรือขยาดเลย ลองคิดดูนะครับ ความกลัวนั้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อเราเชื่อว่าทุกคนเคยกลัวเรากลัวอย่างใดอย่างหนึ่งดังเรื่องใดเรื่องหนึ่งบางสิ่ง บางอย่าง ในชีวิตของพวกเรา ขยาดนั้นเป็นท่าทีความกลัวนั้นก็เพราะ ถ้าเรา กลับไปอ่านในบทที่ 7 ที่ผ่านมาคำอธิษฐาน ของโยชูวาที่อธิษฐานด้วยเต็มไปด้วยความสงสัยเต็มไปด้วยความ ท้อแท้ว่าทำไมเขาจึงแพ้ทำไม พวกเขาจึงไม่สามารถชนะศัตรูได้แม้ว่าเป็นเมืองอายเป็นเมืองเล็กนิดเดียว อันนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของโยชูวาอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมพระเจ้าจึงพูดหนุนใจเขา ว่าอย่ากลัวหรือขยาด พระเจ้าหนุนใจพวกเรา แม้ว่าในอดีต ที่เราเคยแพ้ ที่เราเคยล้มเหลว พระเจ้าจะ อยู่กับเราอีกเมื่อเราเอง จัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่อยู่ในตัวของเรา ประการที่สองพระเจ้าทรงบัญชา ในข้อที่1บอกว่าจงนำทหารทั้งหมด แต่ในบทที่7ที่ผ่านมาเขาพูดว่า ให้เอาทหารเพียง 2-3 คนก็พอ เพราะว่าเขาเองไว้ใจตัวเองมั่นใจตัวเอง แต่พระเจ้าบอกกับพวกเขาในที่นี้บอกว่าให้เขานำทหารทั้งหมดที่เขามีอยู่ในสงครามเราต้องใช้กำลัง ของเรา ทั้งหมด เพื่อที่จะต่อสู้เราจะประมาท ไม่ได้พระคัมภีร์บอกให้เราสวมยุทธภัณฑ์ไม่ใช่บางชิ้น แต่สวมยุทธภัณฑ์ ทั้งหมดทุกชิ้นเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ประการที่3พระเจ้าทรงสัญญา ว่าจะมอบกษัตริย์และเมืองอายไว้ในมือของ นะครับ อิสราเอล อยู่ในข้อที่1พระเจ้าสัญญากับเรา ว่าถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา เราแน่นอน 100% เราจะมีชัยชนะ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าพระเจ้าอยู่กับพวกเราแล้วในทุกเรื่องในทุกสิ่ง ที่เราทำนะครับเราจะพบกับความสำเร็จ เราจะพบกับความก้าวหน้านะครับ ประการที่4ครับพระเจ้าทรงกำชับ อยู่ในข้อที่2บางครั้งพระเจ้าต้องบอกพวกเราว่าควรจะทำอะไรและไม่ควรทำอะไรเพื่อเป็นการที่จะทดสอบพวกเราเพื่อเราเชื่อฟังหรือเปล่า พระเจ้าให้ทำลาย นะครับมนุษย์ทุกคน แต่เราอาจจะสงสัยทำไมพระเจ้าโหดร้ายเราต้องเข้าใจนะครับ ว่า พระเจ้าใช้อิสราเอลในการพิพากษาชนคานาอันและ พระเจ้าให้ โอกาสคนคานาอันเนี่ย430 ปีขณะที่พวกยิว ไปอยู่ที่อียิปต์จนกระทั่งบาปของเขาเต็มครบถ้วนบริบูรณ์ และพระเจ้าก็ใช้อิสราเอลกลับมาเพื่อพิพากษาลงโทษคนเหล่านั้น 4.2 ให้เก็บทรัพย์ต่างๆนะครับที่เขาเองได้ชัยชนะจากสงครามมา แต่ใน นะครับ บทที่ 7 พระเจ้าบอกให้เก็บทรัพย์นั้นทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ที่ใช้สำหรับ พระวิหารนะครับ ซึ่งต่างกัน ข้อที่ 5 ครับ พระเจ้าทรงสอนอะไร นะครับ จงตั้งซุ่มไว้ข้างหลังเมือง ในข้อที่ 2 หมายถึงสอน ยุทธวิธีการรบให้กับพวกเรา พี่น้องเราต้อง เวลาเราอธิษฐาน ขอการนำกับพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนธุรกิจ เรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของการทำสงคราม เรื่องของการที่เราเองแก้ปัญหาต่างๆ พระเจ้าจะบอกพวกเรา พระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้กับพวกเรา และหลายครั้งพระองค์ก็บอกกับพวกเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ สอนเราเพื่อเราจะได้สามารถที่จะ แก้ไขปัญหา สอนเราที่จะตัดสินใจอย่างถูกต้อง สอนเรา ในการที่เราเองจะรบเพื่อให้ได้ชัยชนะ นะอันนั้นเป็นสิ่งที่บทเรียนที่ดี ที่บอกกับพวกเราทุกคนในวันนี้ และประการ สุดท้ายนั้นก็คือโยชูวาตอบสนองด้วยการเชื่อฟัง การเชื่อฟังเป็นกุญแจเคล็ดลับสำคัญ ที่จะทำให้ เราได้รับ พระสัญญาทุกอย่างที่พระเจ้า ได้ทรงสัญญาไว้ กับโยชูวาในฐานะที่เป็นผู้นำ ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำ และพระวจนะของพระองค์ที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ที่จะนำไปใช้ในชีวิต ของพวกเราทุกคน